สวัสดีค่ะ มาพบกับเจนอีกครั้งนะคะ ในรายการทำถูกแล้วรู้ยัง วันนี้เจนจะมาสอนทุกคนนะคะทำสติกเกอร์เป็นไฟล์ พี เอ็น จี เอาไว้แปะรูปภาพหรือว่าแปะคลิปวิดีโอกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าหลายๆ คนเนี่ยกำลังฮิตตกแต่ง ไอ จี Story กัน แต่ว่าโดยส่วนตัวเจนนะคะ ปกติก็จะแบบถ่ายเสร็จปุ๊บลงปั๊บก็คือจะไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เจนเพิ่งมีโอกาสได้มาลองทำสติกเกอร์แล้วก็ตัวข้อความไว้ใช้เองค่ะ ซึ่งมันทำให้ ไอ จี Story ของเจนคือแบบดูน่ารักแบบ so cute สดใสมากเลยทุกคนจนเพื่อนแบบ reply มาถามว่าอุ้ยอันนี้มันน่ารักมากแกทำยังไง ซึ่งมันง่ายมากเลยค่ะทุกคนแค่เรามีโทรศัพท์นะคะ หรือว่า iPad เครื่องเดียวก็สามารถทำสติกเกอร์น่ารักน่ารักออกมาใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ เจนก็จะเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Canva นะคะทุกคนเสร็จแล้วก็จะเลือกขนาดเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่ากว้างยาว หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นั่นเองค่ะ แล้วก็อันแรกที่เจนจะทำเจนจะทำเป็นสติกเกอร์คำว่า have a good day ถ้าใครอยากเปลี่ยนสีเปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์ตามที่เราชอบได้เลย เจนจะเพิ่มลูกเล่นของคำให้มันดูโดดเด่นมากขึ้น ด้วยการเปลี่ยนตัว O ให้เป็นรูปดอกไม้ค่ะ หน้าต่อไปเจนจะทำสติกเกอร์คำว่า this is love เนี่ยอยากได้ฟอนต์ประมาณนี้พอดีเลย แล้วก็เจนจะเลือกใช้กราฟิกเป็นฟอนต์ของ Canva เลยนะคะ ทุกคนสามารถทำสติกเกอร์ตามใจตัวเองได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าอะไรหรือว่าเป็นสไตล์แบบไหน อันนี้คือแบบเราเลือกเองได้เลย แล้วก็อันต่อไปเจนจะทำแบบมีกรอบบ้างนะคะ แล้วก็ทำหลาย ๆ อันเลยค่ะ เก็บไว้ได้ซ้ำๆไม่เบื่อด้วย แล้วสี background ที่เจนเลือกให้ตัดกัน เพราะว่ามันจะได้มองเห็นชัดขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วก็เวลาเราเซฟออกไปเนี่ย เจนจะไม่ให้มันมีตัว background อยู่ เพราะว่าเราเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ค่ะ มันจะมีแค่สติกเกอร์แต่ว่าไม่มีตัว background นะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำสติกเกอร์คำว่า tea time ค่ะ พอดีไซน์คำนี้เสร็จเนี่ย เจนรู้สึกว่ามันแบบยังโล่งๆไป ก็จะมาเพิ่มกราฟิกการ์ตูนที่เป็นแก้วกาแฟเข้าไปซะหน่อยค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะแล้วเจนก็ทำสติกเกอร์ไปครบทั้ง แปด แบบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจนจะมาสอนขั้นตอนการเซฟให้มันเป็นไฟล์ พี เอ็น จี กันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ปุ่มดาวน์โหลดกันนะคะทุกคน แล้วก็จะมากดติ๊กที่ background โปร่งใส แล้วก็เซฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเจนก็จะเข้ามาที่หน้า ไอ จี นะคะ เลือกคลิปที่เจนอยากจะลง แล้วก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ที่เจนได้ทำไว้ เห็นไหมคะทุกคนว่าสตอรี่ของเจนเนี่ยก็จะไม่ซ้ำแล้วก็ไม่จำเจอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะมันมีทั้งความน่ารักแล้วก็มีความเป็นตัวเองมากขึ้นด้วย เราสามารถเอาลง Google Drive แล้วก็แชร์ส่งไปให้เพื่อนๆได้ด้วยนะคะทุกคน หรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้สติกเกอร์ที่เจนทำเนี่ย เจนมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดใต้คลิปนะ ทุกคนสามารถโหลดไปใช้ฟรีๆได้เลยค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำสติกเกอร์ไว้ตกแต่งวิดีโอหรือว่ารูปภาพง่ายๆด้วยแอป Canva ค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เจนจะมีไอเดียดีๆ หรือว่ามี trick ดีๆอะไรมาฝากอีก ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ